วันนี้ครบ3 เดือนแล้วครับจากกุมภาวันที่1มาแล้วท่านคิดดูที่ว่า พวกเราจะอยู่ยังไงเกษตรกรจะอยู่ยังไงพวกเรากู้เงินแต่ละสหกรณ์เนี่ยกู้เงินดอกเบี้ย ท่วมท้นและตอนนี้เราก็กู้กับธกส.กู้กับกรมส่งเสริมจนเขาไม่มีให้พวกเรากู้แล้วอาหารสัตว์ก็ไม่มีให้วัว ลูกจะไปโรงเรียนก็ไม่มีเงิน ส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จแล้วเราสุดทางจริงๆที่พวกเรามากันในวันนี้มากันวันนี้ทั้งหมด922 คนที่มาแต่รวมแล้ววันนี้เป็นพันคนอย่างพวกท่านเห็นกันณเวลานี้คือ เรียกร้องอสคนี่เป็นรัฐวิสาหกิจพวกเราส่งนมกับอสคมาตั้งแต่ต้นเกิด เสร็จแล้วตอนนี้อสค หนึ่งไม่มีเงินให้เราผัดเราไปทุกเดือนทุกเดือนจนพวกเราทนไม่ไหวที่เรามากันวันนี้และอสคยังซ้ำเติมเรานมที่ส่วนเกิน คนละตัน2 ตันจะให้เราเอาไปผลิตนมผงวังน้ำเย็นในราคาโลละ18 บาทพวกท่านคิดสิว่าทำร้ายเกษตรกรขนาดไหนอสคที่อยู่ได้ทุกวันนี้นมทุกหยดจากเกษตรกรที่เอามาหล่อหลอมป้าเจ้าหน้าที่พนักงานเป็นร้อยเป็นพันก็หยาดเหงื่อแรงงานจากเกษตรกรแล้วพอถึงเวลาแล้วมาทำกับพวกผมแบบนี้ทุกสหกรณ์ไม่ได้มาทำกับใครคนใดคนหนึ่งทั้งหมดเลย วันเรามาเรียกท่านให้ประชุมท่านก็ประชุม ท่านก็ผัดเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนไม่ไหวแล้วตอนนี้ทุกอย่างเคาะหมดแล้วมันไม่มีอะไรเหลือแล้วเราถึงค่อยเกิดวันนี้จริงๆคนเลี้ยงโคนมเนี่ยไม่ อยากออกจากบ้านหรอกครับ ทนไม่ไหวจริงๆที่ออกมาและออกมาแล้วณตรงนี้ ยังไม่มารับผิดชอบให้เราวันนี้ผอ.มารับผิดชอบพวกท่านก็อยู่ร่วมกันทุกคนที่เราระงับ จะหยุด ยกระดับต่อไปเนี่ยคือ1ผอ.จะต้องจ่ายเงินของเราไอ้300 กว่าล้านที่ค้างเราเนี่ยภายในไม่เกิน10 มิถุนา ไม่เกิน10 มิถุนาแต่ถ้าหลังจากนั้นผอ.ต้องรับผิดชอบคือผอ.รับผิดชอบขั้นแรกผอ.ต้องลาออก ต้องออกจากผอ.ที่ผอ.ท่านรับและพวกเราก็จะยอมสลาย ถ้าไม่งั้นพวกเรานี่วันนี้พวกเรามาประชุมเนี่ยพวกเราได้นัดหมายกันว่าทั้งภาคใต้ภาคกลางภาคอีสาน ถ้าเราไม่ได้ชัดเจนเราไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนพวกเราจะไม่กลับครับพวกเราจะนอนอยู่นี่และอาจจะยกระดับไปถึงถนนหนทางอันนั้นพวกเราก็ไม่สามารถจะ บอกได้ เพราะเราหมดจริงๆ ของชาวเลี้ยงโคนมเนี่ยออกจากบ้านแต่ละครั้งเนี่ย มันมีภาระค่าใช้จ่ายทุกอย่างแต่ท่านคิดดูที่ว่าอสคเอาเปรียบพวกเราตลอดเวลาเงินเดือนของอสคอยู่ทุกวันนี้ห้องแอร์ติดเป็นแถวแล้วไม่เคยนึกถึงพวกเราเลยเกษตรกรที่เดือดร้อน ตอนนี้ถ้าไม่รับผิดชอบวันที่10 มิถุนา ตามสัญญาที่เราตกลงกันเอาไว้เราจะมาให้มากกว่านี้ และตอนนี้ถ้าเรามาชุดต่อไปอันนี้เราคงเอาไม่อยู่แล้วอันนี้เราพอคุยกันประนีประนอม
ถ้าพอลาออกแล้วเงินเรายังไม่ได้อะครับ
ครับ เราก็ต้องเดินต่อไปเราก็ต้องเข้ากระทรวงเราก็ต้องเข้าผู้หลักผู้ใหญ่คือตรงนี้เป็นรัฐวิสาหกิจถูกไหมครับภาครัฐต้องมาดูแลไม่ใช่ภาครัฐหลบเราแบบนี้รัฐวิสาหกิจอสคเนี่ยไม่มีบอร์ดมาตั้ง2 ปีแล้ว ไม่มีบอร์ดหรือตาบอดหรือหูหนวกเราก็ไม่เห็นเราก็ไม่รู้เสร็จแล้วถามเมื่อไหร่ก็ไม่มีบอร์ดไม่มีบอร์ดจริงๆเรื่องแบบนี้พวกผมคนเลี้ยงวัวเนี่ยนะคือบอร์ดตั้งเฉพาะกิจก็ได้เพื่อเอามาแก้ไขถูกไหมครับแต่ไม่มีสนใจเลยแล้วปล่อยเกษตรกร ปล่อยเกษตรกรตอนนี้พวกผมอยู่ไม่ไหวทนไม่ไหวแล้วพวกผมถึงค่อยมาถึงจุดนี้แต่วันนี้เบาๆนะครับผมบอกทางบ้านทางเมืองเลยวันนี้เบาที่สุดน้อยที่สุดอ่อนที่สุดแต่ถ้าหลังจากวันที่10 มิถุนาแล้ว พวกท่านก็ต้องมาเห็นพวกผมถ้าไม่ได้ตามสัญญาที่ตกลงครับผม